ก็จะมีพระสงฆ์มาใส่บาตร นะครับ เราต้องล่วงหน้าออกมาก่อนพระก่อน
เป็นบุญใหญ่เดือน
บุญใหญ่
ครับ
เป็นไม่ออกญาติโยมออกมื้อนี้นะเมื่อวาน15 ค่ำเป็นพระ
ครับ รอบนี้มากินข้าวเปียกคล้ายๆกับก๋วยจั๊บยวน ไปจักบาทบขสนี่ไหม
บขสลาวหรือไทยไหม
เอาฟังหนองคายบขสหนองคายไหม
30 บาทครับ
30 บาทเนาะ
ครับครับ บขสเอาเลยนะครับ
สองคน
อันนี้ไปผมใส่ใช่ไหม
แม่นเดี๋ยว ผมไปมีสองคน
สองคนพ่อ
เอ้ยสองคน
40เนาะ
แม่น40 บาท
อันนี้ขอผมยกให้
นี่ตามพี่คนนี้ไปเลย
มานี่มาเนาะ
มันมีหมองนั่งบ่เลย
มีครับผมมีหมองนอนผลละเอาจับตัวไว้มัดจำไว้ คนละ50 บาทครับ
อ๋อ50 บาท
เด็กน้อยเด็กน้อยว่าเสียเนี่ยผมเสีย
เอานั่งตังเลยไปมานี่ครับ
มึงมีเงินสดติดตัวอยู่นะ เดี๋ยวกูจ่ายให้
ถ้าว่างให้นั่งเบาะถ้าเต็มให้นั่งตักครับ
ไอ้บอสได้ตัวยัง ยังไม่ได้เลย
ปากสวยครับ
ตัวยังไงเอาตัวให้ผู้นี้ยังไม่ได้ตัว
เอาครับ
รู้ไหมครับ
โพนพิสัยฮะโพนหาซิปเนาะ
ครับ
ว่า
นั่งรถตู้กลับไม่ไหวแล้ว
อ๋อโอเคครับจองไว้เลย มาก่อนคนอื่นเขาเลย
อื่นก่อนนะ
นี่
ไม่ก่อนนะ ไปเลยเนี่ย
ฮะ ทรหดมาก นี่มาดูเรือไฟครับ เรือไฟ ชมเรือไฟกัน ครับ มืดตึ๊บเลยมองไม่เห็นเลย โอ้อยู่ไกลมากเลยไม่เห็นหรือเปล่านะ เดี๋ยวเติมพลังกันเดี๋ยวรอใส่บาตร เดี๋ยวมากินรอบนี้มากิน ข้าวเปียก คล้ายๆกับก๋วยจั๊บยวน
รีบกินรีบหมด ผมกินโจ๊กผมกินไม่เป็นข้าวเปียกนะ
<laughs> อ๋ออันนี้สั่งโจ๊ก
อืม
เดี๋ยวกินเสร็จก็ต้องไปใส่บาตร
ซัดโค้กแต่เช้าเลย
<laughs> ถ้าสมมตินั่งกินอยู่แล้วพระมาเนี่ยต้องเลิกกินทันทีแล้วก็เป็นใส่บาตรก่อนแล้วก็กลับมากินใหม่ <laughs> แจกขนมใส่บาตร <laughs> นี่อันนี้ซื้อต้องซื้อขนมแบบนี้ใช่ไหมจะได้ใส่ได้ใส่ได้หลายๆองค์ จะได้ใส่ครบทุกองค์เลย แบบ
ลงเลยเดี๋ยว
อันนี้ถือว่าเป็นบุญใหญ่เนาะตักบาตรเทโว
เฮ้ยอันนี้คืออะไรเนี่ย
เอ้ยพระไปก่อนแล้วนะ เดี๋ยวต้องไปดักพระข้างหน้า
เฮ้ยท่านนี่อยู่ท่านอยู่ได้คนไทยอยู่กับท่านอยู่
ใช่ไหมก็จะมีพระสงฆ์มาใส่บาตร นะครับ
ขอเข้าไปหน่อยครับ
<laughs>
เห็นนรกบ่เห็นนรกบ่มื้อนี้มีฮอดสวรรค์มีฮอดนรก นรกไง
เออ รู้สึกว่า เราต้องล่วงหน้าออกมาก่อนพระก่อน <laughs> เมื่อกี้ไปแล้วเราไปอยู่ข้างหลังพระเลยอะ เกือบจะไม่ทันแล้ว
ท่องเที่ยวที่ยังไม่ได้ กลับบ้านนะครับวันนี้นะครับในช่วงภาคเช้าเป็นการทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะนะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่นะครับพระครูสิริธรรมประคุณนะครับได้นำคณะสงฆ์นะครับออกรับบิณฑบาตนะครับในช่วงภาคเช้านี้ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านได้จัดเตรียมสิ่งของได้เลยนะครับ
สองเลยบอสสองเลย สามเลยก็ได้ สามดีกว่าสามป่ะ
ไม่สามแล้วกำเลย
สี่ <laughs> เด
กำเลยกำเลย
โอ้ <laughs> ฮะ
อะไร
โบราณเป็นไงสองคนสุดท้าย นี่ บรรยากาศตอน เช้าๆนะครับของอำเภอโพนพิสัยที่เราเห็นเนี่ย เขาจะใส่บาตรกันทุกปีอ่ะมันเป็นประเพณี อันนี้เขาเรียกว่าตักบาตรอะไรครับ
ตักบาตรพระตะวัน
พระตะวันทำบุญเป็นบุญไงเดือน
เป็นบุญใหญ่
ครับ
เป็นไม่ออกญาติโยมออกมื้อนี้นะเมื่อวาน15 ค่ำเป็นพระ
ครับ เขามีแต่มือนี่เลยครับที่ว่า
มีมดแต่มื้อนี้แหละออกพรรษา
อ๋อมีแต่มื้อนี้เลย
กินเหล้ากินเบียร์ได้วันนี้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตจะได้มื้ออื่นนี่เริ่มมื้ออื่นไป
ครับโอ้ ขอบคุณหลายๆเด้อ
ครับขอบคุณครับ เดินทางไปเวสต่อไป สถานีต่อไป